ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสงขลา พี่น้องภาคใต้ทุกๆท่านและพี่น้องคนไทยทุกๆคนทั้งประเทศครับ วันนี้ ตัวผมเองก็มาในฐานะ เป็นตัวแทนของพรรคภูมิใจไทยในฐานะที่ทาง หัวหน้าพรรคได้มอบหมายให้ดูแลพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายของพรรคผมจะพูดนโยบายสั้นๆเพียงสองเรื่องนะครับก็คือ การพักหนี้พักดอกเป็นเวลาสามปีนั่นก็คือ เมื่อมีการพัก เราจะไม่เอาดอกไปพอกเป็นต้น เงินในส่วนที่สามปีไม่ต้องชำระต้นชำระดอกก็จะเป็นการนำมาฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในครอบครัวหลังจากประสบโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ส่วนประเด็นที่สองครับก็คือเป็นการ ทำเรื่องของเงินประกันอายุหกสิบปีของ ต้องบอกว่าประเทศไทยเราเข้าสู่วัย คนชราสิ่งที่สำคัญเราต้องให้หลักประกันสำหรับเมื่อเราจากโลกนี้ไปลูกหลานไม่ต้องเดือดร้อนก็คือประกันวงเงินให้ หนึ่งแสน บาทโดยไม่ต้องจ่ายค่าประกันส่วนใน หนึ่งแสน บาทตรงนั้นนะครับเราสามารถกู้ใช้ในขณะที่มี ชีวิตอยู่เอามาลงทุนหรืออะไรก็ได้เมื่อเสียชีวิตก็มารับเงินส่วนที่เหลือไปส่วนเรื่องของนโยบายเรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยโดยการนำของผมในขณะนี้นะครับผมจะแบ่งภาคใต้ออกเป็นสี่คลัสเตอร์ หนึ่ง ไทยแลนด์ริเวล่าเพชรบุรีประจวบชุมพรและระนองซึ่งนั่นเป็นเรื่องของไทยแลนด์ริเวล่า ในในกลุ่มที่สองก็คือการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งอันดามันอีกห้าจังหวัดก็คือกระบี่พังงาภูเก็ตตรังและสตูลนั่นเราจะจัดให้เป็นพื้นที่สำหรับการพัฒนาเป็นพื้นที่พิเศษโดยเฉพาะจังหวัดพังงาเราจะพัฒนาเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวโลคาร์บอนที่เกาะคอเขาซึ่งขณะนี้อปท.โดยกระทรวงการท่องเที่ยวเราเริ่มลงไปทำการศึกษาและจะเริ่มพัฒนาส่วนที่สามจังหวัดภูเก็ตเราจะเป็นจังหวัดที่เป็น smart city ส่วนที่อีกส่วนหนึ่งคือจังหวัดกระบี่เราจะพัฒนาให้เป็นเมืองสปาโดยเอา อำเภอคลองท่อมซึ่งพวกเราคงทราบว่า น้ำพุร้อนจืดเรามีเกือบทุกจังหวัดแต่ถ้าน้ำพุร้อนเค็มเราจะมีเฉพาะที่คลองท่อมเพียงอำเภอเดียวและจังหวัดกระบี่เป็นเพียงจังหวัดเดียว ส่วนมาในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยของเราตั้งแต่สุราษฎร์นครศรีธรรมราช สงขลาและพัทลุงก็จะเป็นการท่องเที่ยวในเชิงของประวัติศาสตร์ก็คือ ทำอย่างไรหรือฟื้นเรื่องของ อาณาจักรศรีวิชัยและที่สำคัญที่สุดวันนี้ได้เมื่อเมื่อเดือนที่เมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมามีการประกาศพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวชายขอบทะเลสาบสงขลาสามจังหวัดสิบห้าอำเภอหนึ่งร้อยสี่สิบสองท้องถิ่นนั่นหมายความว่าเราจะมีการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวชุมชนที่เป็นรูปธรรมรอบทะเลสาบสงขลาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสองท้องถิ่นส่วนสุดท้ายก็คือพื้นที่สามจังหวัดของเราเราจะพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงพหุสังคม ท่องเที่ยวในเรื่องของศิลปะเพราะพี่น้องในสามจังหวัดมีความเชี่ยวชาญมีความ คิดและมีความรู้สึกในเรื่องของคำว่าศิลปะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่าเหล่านี้เราก็จะพัฒนาเป็นเรื่องของสี่กลุ่มจังหวัดส่วนสิ่งที่ผมอยากจะพูดในขณะนี้นะครับและน่าจะเป็นสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครพูดหรือพูดในเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมจะพยายามทำเรื่องของการท่องเที่ยวสู่สันติภาพ คือสู่สันติภาพนะฮะเพื่อความยั่งยืนนั่นหมายความว่าเราต้องแปล จากสภาพที่ไม่สงบ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเราต้องแปลจากสภาพที่เกิดความวุ่นวายมาแปลสภาพให้เป็นเมืองท่องเที่ยวทั้งหมดดึงนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกที่มีความขัดแย้งบอกเมื่อคุณมาเที่ยวเมืองไทยความขัดแย้งทุกอย่างจะหายไปโดยเฉพาะพี่น้องในสามจังหวัดเราจะ ได้ในสิ่งเหล่านี้มากที่สุดผมจะพยายามเอาเรื่องของปากท้องเรื่องของความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่องของเศรษฐกิจเติมเต็มเข้าไปในให้สามจังหวัดพี่น้องของเรานั่นก็คือจะทำให้พี่น้องของเราไปสู่สันติภาพที่แท้จริงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการจาก ภูมิใจไทยครับ